ความน่าจะเป็น ในชีวิตประจำวันเรามักจะได้ยินคำพูดเกี่ยวกับการคาดคะเน การทำนาย โอกาส หรือความเป็นไปได้ที่จะเกิดเหตุการณ์ที่กล่าวถึง แต่ไม่สามารถบอกได้แน่ชัดว่าเหตุการณ์เหล่านั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่ จนกว่าเหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้นจริง จำนวนหนึ่งที่บ่งบอกถึงโอกาสมากน้อยที่จะเกิดแต่ละเหตุการณ์นั้น ในทางคณิตศาสตร์เรียกว่าความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ ก่อนอื่นมาดูความหมายของความน่าจะเป็นก่อนค่ะ ความน่าจะเป็นมีความหมายอยู่สองความหมายคือ หนึ่ง ความหมายแรกคือ ศาสตร์หรือวิชาที่บรรยายความไม่แน่นอน ซึ่งเป็นผลลัพธ์จากการทดลองเชิงสุ่ม และความหมายที่สองคือ ความน่าจะเป็นที่เป็นมาตรการในการวัดโอกาสของการเกิดของเหตุการณ์นั่นเอง ได้จากการทดลองเชิงสุ่มที่เราสนใจว่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นมากน้อยเพียงใด โดยที่ความน่าจะเป็นจะแทนด้วยสัญลักษณ์คือตัว P ค่ะ P ตัวใหญ่ ซึ่งในการทดลองเชิงสุ่มใดๆที่สามารถพิจารณาผลอาจจะเกิดขึ้นได้จากการทดลอง แต่ผลแต่ละอย่างมีโอกาสเกิดขึ้นได้เท่าๆกันค่ะ เกิดขึ้นได้เท่าๆกัน ต่อมามาดูคำศัพท์ที่ควรทราบในเรื่องของความน่าจะเป็น คำศัพท์ตัวแรกคือ การทดลองสุ่มค่ะ การทดลองสุ่มคือการทดลองที่เราไม่สามารถบอกได้ล่วงหน้าว่าผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นแต่ละการกระทำจะเป็นอย่างไร แต่เราสามารถทราบผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นว่ามีอะไรบ้าง ยกตัวอย่างเช่น การโยนเหรียญหนึ่งบาทหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้ง แน่นอนผลที่จะออกคือ ออกหัวและออกก้อยนั่นเอง การทอดลูกเต๋าเที่ยงตรงหนึ่งลูกหนึ่งครั้ง แน่นอนแต้มที่จะหงายคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือหก คำศัพท์ตัวที่สองคือ sample space ค่ะ sample space แทนด้วยสัญลักษณ์คือตัว S เป็นกลุ่มของผลลัพธ์ที่จะเกิดทั้งหมดของการทดลองเชิงสุ่มนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น โยนลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้ง ผลของ sample space คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก นั่นเอง หรือการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้ง ผลของ sample space คือ หัวและก้อย แทน S คือออกหัว และ T ตัวนี้คือออกก้อย หรือการโยนเหรียญสองเหรียญหนึ่งครั้ง ผลของ sample space ที่เป็นไปได้คือ ในการโยนเหรียญครั้งแรก ผลออกหัว การโยนเหรียญครั้งที่สองออกหัวเช่นกัน หรือโยนเหรียญครั้งแรกออกหัว โยนเหรียญครั้งที่สองออกก้อย โยนเหรียญครั้งแรกออกก้อย โยนเหรียญครั้งที่สองออกหัว หรือออกก้อยทั้งครั้งแรกและครั้งที่สอง ข้อสังเกต ในการโยนเหรียญสองเหรียญหนึ่งครั้ง กับการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสองครั้ง ผลของ Sample Space เหมือนกันค่ะ แต่ การโยนเหรียญครั้งแรกออกหัว และการโยนเหรียญครั้งที่สองออกก้อย กับการโยนเหรียญครั้งแรกออกก้อย ครั้งที่สองออกหัว ผลไม่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเราถือว่าอันดับของการเกิดของเหตุการณ์เป็นสิ่งสำคัญ อ่ะ มาดูตัวอย่างค่ะ จากที่กล่าวมา Sample Space ถ้าเป็นเรื่องของการโยนลูกเต๋าหนึ่งลูกหนึ่งครั้ง Sample Space ที่เขียนด้วยสัญลักษณ์คือตัว S เราจะเขียนได้ดังนี้ค่ะ S เท่ากับวงเล็บปีกา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า และ หก ไปเรื่อยๆเลย และถ้าเป็นเรื่องของการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้ง เช่นเดิม ก็ออกหัวครั้งแรก ออกหัวและออกก้อยนั่นเอง หรือโยนเหรียญสองเหรียญหนึ่งครั้ง ก็เหมือนเดิม Sample Space คือเขียนวงเล็บปีกา โยนครั้งแรกออกหัว ครั้งที่สองออกก้อย โยนครั้งแรกออกหัว ครั้งที่สองออกก้อย โยนครั้งแรกออกก้อย ครั้งที่สองออกหัว และทั้งสองครั้งในการโยนคือออกก้อยทั้งคู่เลย ต่อมาเหตุการณ์ คำว่าเหตุการณ์แทนได้ด้วยสัญลักษณ์คือตัว E ค่ะ คือสิ่งที่เราสนใจจะพิจารณาจากการทดลองเชิงสุ่ม ซึ่งเป็นกลุ่มย่อยของ Sample Space นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น เหตุการณ์ของการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญหนึ่งครั้ง แล้วออกหัวผลคือ ถ้าออกหัว เราจะแทนด้วย เหตุการณ์ที่ออกหัว เขียนได้ดังนี้ค่ะ E เท่ากับ วงเล็บปีกา คือออกหัวอย่างเดียว หรือเหตุการณ์ของการโยนลูกเต๋าสองลูกหนึ่งครั้ง โยนลูกเต๋าสองลูกหนึ่งครั้ง แล้วได้ผลบวกของแต้มเป็นสิบเอ็ดค่ะ ผลบวกของแต้มเป็นสิบเอ็ด มีอะไรบ้าง ตัวแรก ห้า บวกหก ได้เท่ากับสิบเอ็ดค่ะ หรือตัวที่สอง หก บวกห้า ได้เท่ากับสิบเอ็ด มีแค่สองตัว ดังนั้น sample อ่า ขอโทษทีค่ะ ดังนั้นเหตุการณ์ที่จะโยนลูกเต๋าสองลูกหนึ่งครั้ง แล้วได้ผลบวกของแต้มเป็นสิบเอ็ด คือ นี่ค่ะ ห้า และหก และหก และห้า ในบางครั้งการเขียนเหตุการณ์เราจะใช้ภาษาอังกฤษอักษรตัวใหญ่ก็ได้แทนเหตุการณ์นั้น แต่ให้ง่าย คือเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ เหตุการณ์ที่หนึ่งแทนด้วย อี หนึ่ง หรือเหตุการณ์ที่สองแทนด้วย อี สอง ไปแบบนี้เรื่อยๆก็ได้นะคะ ต่อมา จำนวนผลที่จะเกิดขึ้น ใน Sample Space และเหตุการณ์ ยกตัวอย่างเช่น Sample Space ในการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสองครั้ง ได้ดังนี้ค่ะ ผลที่เกิดมีกี่คู่อันดับนับ หนึ่ง สอง สาม และสี่ ดังนั้นมีทั้งหมดสี่คู่อันดับ จำนวนที่เกิดขึ้นใน Sample Space เราจะแทนด้วยสัญลักษณ์คือ เอ็น เอส ค่ะ ดังนั้น จำนวนที่เกิดขึ้นใน Sample Space ของการโยนเหรียญหนึ่งเหรียญสองครั้ง คือ เอ็น เอส เท่ากับสี่นั่นเอง แล้วของเหตุการณ์ล่ะ ยกตัวอย่างเช่น ให้ E แทนเหตุการณ์ที่เหรียญจะออกหัวอย่างน้อยหนึ่งเหรียญหรือหนึ่งอัน อย่างน้อยเป็นสองได้ไหม ได้ โยนครั้งแรกออกหัว โยนครั้งที่สองก็ออกหัว โยนครั้งแรกออกหัว โยนครั้งที่สองออกก้อยก็ได้ เพราะหนึ่งในสองออกหัวหนึ่งครั้ง หรือโยนครั้งแรกออกก้อย โยนครั้งที่สองออกหัว ผลลัพธ์ที่เป็นไปได้มีทั้งหมดกี่คู่อันดับคะ หนึ่ง สอง สาม มีสามคู่อันดับ จำนวนผลที่เกิดขึ้น ในเหตุการณ์แทนด้วยสัญลักษณ์คือ เอ็น อี ค่ะ เป็นของเหตุการณ์ ดังนั้นมีสามคู่อันดับ เอ็น อี เท่ากับสามนั่นเอง ต่อมาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ ใช้สัญลักษณ์แทนคือ พี อี ค่ะ พี อี หาได้จาก นี่เลยค่ะ สูตรนี้ เอ็น อี คือจำนวนผลที่เกิดขึ้นของเหตุการณ์หารด้วย เอ็น เอส คือจำนวนผลที่เกิดขึ้นใน Sample Space นั่นเอง มาดูคุณสมบัติของความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ใดๆค่ะ ถ้า S เป็น Sample Space และ E เป็นเหตุการณ์ใดๆใน Sample Space ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ใดๆจะมีค่าตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่ง หรือเขียนคือ ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ มีค่าอยู่ระหว่างศูนย์ถึงหนึ่งเท่านั้น และสอง ผลรวมของความน่าจะเป็นของเหตุการณ์หรือ พี อี เนี้ยจะมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอ สาม ถ้า พี อี หรือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ แทนความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ E แล้ว พี อี แล้วก็พามตัวเนี้ยค่ะ แทนความน่าจะเป็นที่จะไม่เกิดเหตุการณ์ E ค่ะ และแน่นอน เอาความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ E บวกกับความน่าจะเป็นที่จะไม่เกิดเหตุการณ์ E จะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง เสมอ มาดูตัวอย่างที่ ยี่สิบหก ค่ะ ในการโยนเหรียญบาทเที่ยงตรง สองเหรียญหนึ่งครั้ง จงหาความน่าจะเป็นที่ หนึ่ง เหรียญออกหัวทั้งคู่ ออกหัวทั้งคู่แน่นอนคือตัวนี้ โยนครั้งแรกออกหัว โยนครั้งที่สองก็ออกหัว ก่อนอื่นเลยค่ะ เขียน sample space ของการโยนเหรียญสองเหรียญหนึ่งครั้งออกมาก่อน ได้ดังนี้ ดังนั้นคู่อันดับคือเท่าไหร่ มีกี่คู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ จำนวนที่จะเกิดเหตุการณ์ของ sample space มีค่าเท่ากับ สี่ นั่นเอง เรากำหนดให้ อี หนึ่ง แทนเหตุการณ์ที่เหรียญจะออกหัวทั้งคู่ มีกี่เหตุการณ์คะ เหตุการณ์เดียวคือ ตรงนี้ไงคะ เหตุการณ์เดียว ตรงนี้เลย ดังนั้นความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์คือ หนึ่งส่วนสี่ หรือมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า นั่นเอง ข้อสอง เขาให้หาความน่าจะเป็นที่เหรียญออกก้อยอย่างน้อย มีคำว่าอย่างน้อย หนึ่งเหรียญ อย่างน้อยหนึ่งเหรียญ มีอะไรบ้าง นี่คะ หัวก้อย ก้อย หรือออกก้อยทั้งคู่ มีทั้งหมดกี่เหตุการณ์ สาม เหตุการณ์ ดังนั้นความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ที่เหรียญจะออกก้อยอย่างน้อยหนึ่งเหรียญมีค่าเท่ากับ สามส่วนสี่ หรือมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นั่นเอง ข้อที่สาม เหรียญออกหน้าตรงกัน เขาให้หาความน่าจะเป็นที่เหรียญออกหน้าตรงกัน เหรียญออกหน้าตรงกันมีอะไรบ้าง โยนครั้งแรกออกหัว โยนครั้งที่สองก็ออกหัว โยนครั้งแรกออกก้อย โยนครั้งที่สองก็ออกก้อย แบบนี้เขาเรียกว่าออกหน้าตรงกัน มีกี่เหตุการณ์คะ มีแค่สองเหตุการณ์ ดังนั้นความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ที่เหรียญออกหน้าตรงกัน มีค่าเท่ากับ สองส่วนสี่ หรือมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า นั่นเอง